ศูนย์ ห้า เจ็ด หก เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ติ๊ก
ใช่แล้ว ผมนายขนิษฐ์วานิชกมลรันชื่อเล่นชื่อท็อปนะครับ L is for the way you look at me. O is for the only one I see.
โอ้โห
V is very very extraordinary. E is even more.
เอา
นึกถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ร้องเพลง
พูดไม่ขำตลอดเลย
รู้สึกนึกถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ร้องเพลง
โอ้โห ได้เชียร์สันยิ่งศักดิ์เลยอ่ะ
อาต่อ
ไม่เป็นไรครับ
อะไรก็ได้
มี
Every little thing I do
มี
never see enough for you.
นี่ โอ้โห
ไม่ขำตลอดเลย
ชอบอ่ะชอบ จะจะเอาแบบว่านั่งแบบหน้าอย่างนี้ป่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอาครับ
โอเค
ไปเที่ยวกัน
ตับตับเขาจะกำลังจะตับมาตับตับตับ
อ่ะตับมา
ไปเที่ยวกันไหม
ไม่ไป
ไม่ไปไม่ต้องไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทย
เออ
ตับมั่วตับมั่วตำแตงตับมั่วเนื้อในมั่วมือทำไม
เออม้วนเนื้อ
ตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
นี่ทำเพื่อครูรักโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี เวลาน้องอารมณ์ดีน้องมีความสุขเวลาที่น้องโชว์เนี่ยมันส่งมาถึงมันสัมผัสได้เออพอน้องสมมุติว่าทุกคนพอเวลาเราเกรงคนดูก็เกรงเวลาเวลาเราสนุกคนดูก็สนุก อย่างเงี้ยน้องเป็นตัวอย่างให้ให้เพื่อนเพื่อนดูได้ เออแล้วแล้วผมก็ชอบเวลาที่แบบเราคุยกันตอบโต้กันอะไรเงี้ยดี แต่สิ่งที่ขาดก็คือเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการร้อง เออมันสนุกแต่มันยังไม่แบบไม่มีทีเด็ดทีขาดอ่ะ แต่อารมณ์ดีแบบเนี้ย เก็บไว้มันเป็นจุดเด่นของน้องเออถ้าจะเพิ่มก็คือไปเรียนร้องเพิ่มมาเรียนร้องเพลงเพิ่มมาเอาแบบดีๆเลย เพราะโหมดตรงเนี้ยเราไม่สงสัยแล้วเรารู้ว่าน้องอะ entertain ได้แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าคุยแล้วสนุกอ่ะ อืม แต่จุดที่เราอยากเห็นจริงๆอ่ะคือความสามารถในเรื่องการร้องที่ถ้ามี จะครบเครื่องอ่ะเพราะว่าหน้าตาเราบุคลิกเราก็โอเค เออ
เป็น entertainer ที่ดี
ได้เลย
เนอะแล้วก็ถ้าไปฝึกไปฝึกร้องไปฝึก
ไปเติมคุณภาพ
เนอะไปไปฝึกร้องให้ดีเนี่ยก็จะจะจะเป็นคนที่สนุกแล้วก็แล้วก็สามารถอยู่บนเวทีแล้วก็เอาคนดูได้ได้ได้อยู่อ่ะ
ใช่
ซึ่งซึ่งมันจริงๆมันเป็นมันเป็นคุณมันเป็น คุณประโยชน์แล้วก็คุณเออคุณสมบัติที่หายากในคนคนหนึ่งในการที่จะเป็นนักนักร้องเพราะว่ามันมันมันสำคัญมากบางบางคนเนี่ยขึ้นเวทีไปแต่เอาคนดูไม่อยู่
คุณสมบัติ อืม
มันก็มันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ถึงแม้ว่าจะร้องดี
ร้องดีใช่ร้องโอ้ยบางทีร้องดีแต่แต่มีนักร้องหลายคนที่พี่รู้จักขึ้นไปร้องได้แต่อย่าพูดอย่าพูดแม้แต่คำเดียวนะ
อย่าให้พูดนะ พูดไม่รู้เรื่อง
พูดคำเดียวเนี่ยคือจบเลย
อืม
คือเอ่อ ร้องต่อเหอะ จริงร้องร้องต่อไปเหอะมันมันไม่สนุกแต่นี่คือสนุกคุยกับคนได้แล้วเนี่ยคืออย่างอย่างเราพวกเราก็อยากจะดูต่อ
แล้วก็ยิ้ม
แล้วก็ยิ้มเออแล้วก็ทำให้เราอารมณ์ดี
และ ใช่ที่สำคัญคือพี่ทาทาเขาจำน้องได้
ใช่พี่จำได้
คนมาสมัครเยอะแยะเขาจำได้นี่แหละคือจุดสำคัญของการที่จะโดดเด่น
ไม่ต้องพี่คนเดียวคือกรรมการทุกคนจำได้คือขึ้นมาปั๊บเราแบบว่าเออแบบ
พิติกชิโร่อะไร
พี่ติ๊กชีโร่อย่างเงี้ย
เออ
เมื่อวานนี้ก็ทำ
แล้วเขาก็รับมุกทันทีเชียวเนี่ยเออเก่ง
เออแล้วก็แบบว่าคือรับมุกแบบเออคือมันแบบ
เก่งอ่ะเออ
ดูแลอารมณ์ดีนะคะท็อปเป็นเป็นเรื่องที่ดีไปแล้วเราก็เต้นได้ด้วยเต้นคือเต้นได้อย่างนี้ก็ไปฝึกไปฝึกอีกนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ไม่ยากละเพราะว่าเรามีเราเราพร้อมแล้วเราก็ตั้งใจไปฝึกร้องอย่างนิดหน่อยแล้วก็พี่ขอเพิ่มอีกอีกเรื่องเดียวเท่านั้นเองคือเอ่อเรื่องของพลังในการร้องแล้วก็เวลาพูดเพราะตอนนี้พี่รู้สึกว่าเวลาพูดยังมีแอบเขินๆยังมีเสียงเล็กเล็กๆแต่อยากอยากเวลาพูดที่มันเอ้ยว้าอะไรอย่างเงี้ยอีกนิดหนึ่งมันจะดีมากเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอมีท่าทางเหมือนมีอะไรติดค้าง
อ่า
อยากจะปล่อยของอีกสักอย่างไหม
นี่อยากร้องเพลงช้าเหมือนกันแล้วก็อยากเต้นด้วย
เอาสิอ่ะมา
เอาอะไรก่อน
เอา ถ้าเต้นด้วยอาจจะเหนื่อย
จัดมาสิเออ เอาเพลงช้าก่อนแล้ว
เพลงช้าก่อนเพลง
เออ
เต้นสุดท้าย
ช้าก่อน
ลองตั้งใจว่าแบบเอ้ยเนี่ยผมจะโชว์ทักษะเรื่องการร้องให้กรรมการดูเลย
ตื่นเต้นนะครับ
ครับหายใจลึกๆ
ว่านะครับตื่นเต้น เรื่องเดียวเป็นเรื่องเดียวที่อยากจะ ให้เธอฟังและเข้าใจด้านเดียว ไม่ต้องคิดอะไรฉันไม่ได้หมายความอื่นใดฉันรับรองไม่มีอะไร ข้องเกี่ยว และมีเพียงเรื่องเดียวเป็นเรื่องเดียวที่อยากจะ ให้เธอฟังและเข้าใจผู้เดียว ไม่ต้องคิดมากมายฉันไม่ได้หมายความอื่นใด นอกจากฉัน แอบรักเธออยู่ รู้ไหม
อ่ะมาคราวนี้มาเต้นกัน
เธออาจจะอยากจะสนใจ อาจจะอยากจะใกล้ใคร
ชิ้น
โอ้โห
เห็นจาก
โอ้โห
ว่าที่เจอฉันก็
นี่
โอ้โห
ไอ้ไอ้ไอ้
ดีครับ
น้องเวลาเต้นน้องเหมือนกับว่ามีแบบว่ามีไอ้เหมือนเหมือนไอ้ไอ้ไปแล้วนะจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะเออ
อาจจะดิดพี่ติ๊กแล้ว
เออ มันมันต้องมี intro มาตลอดเงี้ยคือแนะนำว่าเต้นแล้วไม่ต้องมี intro ในใจก็ได้เอาแค่แบบเป็นช่วงๆมาแล้วเราจะทำให้ท่าเต้นเราชัดขึ้นนะคะ
อืม
คิดอะไรในใจก็เก็บเก็บไว้บ้างค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะเชิญค่ะ
ับ
ตามนั้นตามนั้น
ศูนย์ห้าเจ็ด